สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาทำน้ำผัดไทยกันนะ ที่ลุงไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะครับ เอ่อมาเริ่มต้นที่น้ำปลา แปด ขวดนะครับ แล้วก็น้ำส้ม หนึ่ง แกลลอนครึ่ง น้ำส้มเป็นน้ำส้มร้อยแกรัมนะครับ หนึ่ง แกลลอนครึ่ง แล้วก็น้ำตาลใส่ถังซอยซอสตวงเอาหนึ่งถังจบเลยครับ ไม่มีส้มมะขามอะไรทั้งสิ้น สามอย่างเท่านั้นนะครับ ลุงทำร้านอาหารมา ยี่สิบแปด ปีกากาแล้วนะครับ ไม่เคยบอกสูตรใครนะครับ ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วก็อยากจะให้เด็กๆรุ่นหลังได้เอาไปทำทำมาหากินกันนะครับ สร้างอาชีพได้นะครับผม น้ำผัดไทยสูตรนี้ รับรองว่าเป๊ะเวอร์เลยครับ ถ้าใครต้องการจะทำน้อยๆลงนะครับ ก็ลดหลั่นน้ำปลาน้ำตาลลงตามสูตรที่ลุงให้ไว้นะครับผม จาก แปด ขวดก็เหลือลงไปเรื่อยๆทีละสองขวด สองขวดครับ จนเหลือขวดเดียวก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะ
เลยเขากำลังทำคลิปอยู่
กระดกไหมไหนกล้อง
กล้องอยู่บนไง
แจกสูตรเลยเหรอ
ใส่น้ำตาล หนึ่งถัง ถังของซอยซอส ไม่เอาหกนะ นี่ นี่แม่ครัวใหญ่ของเรา กำลังผสมพันธุ์
ฟังผสมพันธุ์น้ำตาลน้ำผัดไทยอยู่
น้ำผัดไทย เออน้ำผัดไทยน้ำผัดไทยผสมพันธุ์น้ำผัดไทยอยู่ น้ำผัดไทยสูตรนี้ขายดีมากครับขายทุกวัน วันละร้อยห้าสิบออเดอร์ ไม่ธรรมดาเอาแค่เต็มนะครับเอาแค่เต็มเต็มถัง ประมาณนี้นี่ฮะ ประมาณนี้นะต่อน้ำปลาตาลแปดขวด น้ำส้มหนึ่งกะลอนครึ่งเท่านี้ โคตรอร่อย เท่านี้ก็อร่อยแล้ว เราให้สูตรกันจริงๆครับ ขายกันอยู่ทุกวันนี่ นี่ในครัวของ ลุงศักดิ์นะครับลุงศักดิ์ Channel ของเราทำกันจริงๆให้กันจริงๆนะครับ <laughs> สนใจยาแม่ครัวไปผัดก็ได้
ไม่เอา ไม่ควรชอบทำอย่างอื่น
อันนี้เป็นแม่ครัว แม่ครัวใหญ่ของเรานะครับ ถ่ายแต่ข้างหลังไม่ให้เห็นข้างหน้า อ่ะยก
คนละครั้งวิว แสบตาเด้อ
แล้วเราก็เทน้ำตาลใส่ตอนที่ น้ำกำลังร้อนๆแล้วมันจะได้ละลาย ห้ามเอาน้ำตาลไปตั้งไฟเด็ดขาด จะเสียรสชาติ เพราะมันจะไหม้นะจ๊ะ เรียบร้อย ต่อไปก็ คนคนคน เมื่อน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว ก็ถือว่าเสร็จ จะได้ประมาณห้าแกลลอน
โอ้
หกแกลลอน จะได้ทั้งหมดหกแกลลอน หกแกลลอนใช้ไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้วครับ
พอ
สามวันหมดแล้ว
พอ
พอ
พอแล้ว
เรียบร้อย เดี๋ยวพอเย็นแล้วเราก็จะใส่แกลลอนไว้ ใช่ไหม
ใช่
ตั้งพักไว้ให้เย็น ปิดฝาตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ตั้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่แกลลอนแบบนี้นะฮะแกลลอนน้ำส้มเนี่ยเราก็เอามาใส่ แกลลอนน้ำส้มเนี่ยมาใส่ น้ำผัดไทยจะได้หกแกลลอนครับ เริ่มเย็นแล้วเราก็เอามาตักใส่แกลลอนเพื่อจะเก็บเอาไว้นะครับ เราตั้งไว้ข้างนอกตู้เย็นนะครับ ไม่ต้องเข้าตู้เย็น นะครับ ไม่บูดไม่เสียนะครับ ตักไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บบนชั้นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ได้หกแกลลอนนะครับ หกแกลลอน เนี่ยครับ หกแกลลอนครับ ใช้ไปเลย ออเดอร์หนึ่งใส่ประมาณสองออนได้ครับ ตะหลิวสองออนได้ครับ เดี๋ยวจะลอง ผัดให้ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ออเดอร์เรายังไม่เข้านะครับ เราสามารถ ผัดให้ดูได้ เพราะเดี๋ยวออเดอร์เข้าเราจะยุ่งนะครับ วิธีการผัดก็เหมือนกับผัดทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่ข้อสำคัญคือเส้นผัดไทยต้องแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ ปกติออเดอร์มา มันไม่มาทีละออเดอร์นะครับ มันจะมาทีหลายออเดอร์ครับ ผัดกันทีหนึ่ง สี่ห้าออเดอร์ หรือบางครั้งก็เป็นสิบออเดอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ to go นี้เอ่อมีออเดอร์เดียวครับ ผัดโชว์เลย ถือโอกาสผัดโชว์เลยนะครับ แล้วเราก็มาแต่งจานด้วยถั่วงอกกะหล่ำปีม่วงนะครับ แล้วก็แครอท นั่นเองครับ เสร็จ แล้วเดี๋ยวเด็กหน้าร้านจะใส่ หอมเขียวกับถั่วป่นข้างหน้าร้านครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูช่องของลุงศักดิ์ Channel นะครับ ก็ท่านที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามมานะครับ เราจะมี ดูช่องของลุงศักดิ์ Channel แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงศักดิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์ทำคลิปใหม่ๆออกไปจะได้แจ้งเตือนนะครับผมจะได้รู้ว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่ๆอีกแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ